สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งพร้อมทีมงานครับได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงครับมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาครับแตกสามตัวครับ สามเก้าสอง สามเก้าสองเนาะครับเนาะ มามื้อนี้แห้งเด็ดครับ เอฟ ซี เด็ดแห้งครับ มาติดตามอีกครับผีหัวขาดผู้นี้ครับ เป็นผู้ใหญ่ครับคุ้มปลาซาเบิดเลยครับ เอฟ ซี คุ้มปลาซาเบิด มาบอกเลขสามตัวพ่อแดงเนาะครับเนาะอันนี้นอนรับกลางเว้นเด้อครับ เอฟ ซี นอนรับกลางเว้นเสิร์ฟรับกลางเว้นครับ พ่อแดงนี่เพิ่นอุ้ยนอนจับไข่เลยครับ เอฟ ซี หลังจากไปเอาเลขไปนั่งสมาธิอยู่ในป่าซาลึกครับ เอฟ ซี กลับมาบ้านนอนจับไข่หัวโขนว่าซั่นครับโอ้ยนอนสั่นอยู่บ่าวแอมเราทงกับมาเยี่ยมเพิ่นเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่นว่า เจ้าพ่อผีได้ เอฟ ซี เจ้าพ่อผีมาบอกเลขครับผู้คุ้มปราสาทนี่ล่ะสิให้ของแท้สิให้ของแท้ของจริงครับ เอฟ ซี เด็ดเด็ดงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ครับเพิ่นอยากได้ส่วนบุญเพิ่นว่าครับเพิ่นอยากกินหัวหมูเพิ่นว่า อยากกินหัวหมูจักเก้าหัวเพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยงบริวารเพิ่นในปราสาทนั่นล่ะเอามาเลี้ยงบริวารเพิ่นนำเนาะครับเนาะ ว่าแต่ถูกนี่บ่ยากครับ ขอให้มีโชคเนาะครับเนาะ สามตัวเด็ดๆจังๆสามตัวเด็ดๆจังๆครับ กับพ่อแดงของเฮาครับนอนจับไข่อยู่มาปลุกกันเอาเลยครับ ผีหัวขาดนี่มาปลุกเอาเลยบอกเลขทันทีจ้าจะสามตัวสองตัวครับสิเป็นตัวไหนครับตอนนี้พ่อแดงพร้อมแล้วครับไปรับชมกันครับ สวัสดีครับพ่อแดงครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพ่อแดง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ
สวัสดีค่ะ
ผม
เอาเว้าสู่ฟังหนะครับมันเป็นแนวไหนเรื่องเล่า
โอ้ย ไปนั่งสมาธิแต่มื้อนั่นล่ะมานอนกลางเว็น
ครับ
เข้าความฝันอีก เรามาบอก
ไปไปนั่งสมาธิเอาเลขกับผีหัวขาดอยู่ป่าช้า
ครับผม
ครับ
บัดนี้ นอน
กลับมาบ้าน
ครับมานอนบัดนี้ มาได้หันละ
ครับ กลับมานอน
ครับ อันมา เขามาบอกอีก
ครับ
บัดนี้จั่งใดเพิ่นว่าเนาะมาเอาเด็กอีกบ่เพิ่นว่า สิไปบอกก็มาบอกอีหลี
แม่นไผครับมาบอก
ผีหัวขาดน่ะ
ผีหัวขาด
ครับ
ครับ
ผีหัวขาดที่งวดก่อนให้สามเก้าสองเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ให้ตรงๆเลยค่ะ
อืม ผีหัวขาดมันแม่นผู้เดียวกันอยู่บ่กับผู้นี่
กับผู้เดียวกันครับ
อืม
กับปู่อีก
แต่แต่ตัวนี้ฝันกลางเว็น
ครับ
อืม
ปู่ก็มาบอกอีก
ครับ
อันจั่งใดว่าซั่น โยมเพิ่นว่า
ครับ
ได้ตัวใดมา อ้าวก็สี่สามสามผมว่าเนาะ
ครับ
ว่าหัวใจปู่ก็ตัวเดียวกันแหล้วเพิ่นว่า
ครับ
เจ้าอาวาสวัดผมบ้านผมน่ะ
ครับผม
ก็เลยว่าตัวเดียวกันน่ะ
ครับ
อันจำไว้ดีเด้อว่าสี่สามสาม
ผีหัวขาดที่นำมาบ้านนี่บ่บอก
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้คุมติบ่ครับ
ครับ
เป็นผู้คุมอิหยังอะพ่อแดง
คุ้มป่าช้า
อืม
คนเบิดคุคนน่ะ
อืม คุมป่าช้าคุมเบิดพวกผีอยู่ในหั้นต่างๆอะนะ
ครับ
อันนี้มากลางเว็นเลย
ครับ
อืม ครับผม
มาให้กลางเว็นเลย
ครับ
ที่จริงเพิ่นถามผมแต่กี้เนาะ
ครับ
มาเอาหยังมาเอาเด็ก
ครับ
แล้วมาขอเด็กนำปู่นี่ล่ะว่าซั่น
ครับ
อันเพิ่นว่าเอานั่งเอา นั่งไปนั่งมาเพิ่นก็เลยบอกสี่สามสาม
สี่สามสาม
ครับ
ครับ
อันเด็กสองตัวนั่นสี่เจ็ด
สองตัวนั่นสี่เจ็ด
ครับ
ครับผม
เพิ่นให้ตัวอันใหญ่กว่าหมู่นั่นล่ะสามสี่สามสาม
ครับ
กับอันสองตัวสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ครับ
อืม แล้วก็ที่ไปนั่งสมาธิเอานั่นอยู่กลางป่าช้านั่นก็คือตัวใดครับพ่อ
ศูนย์สี่สามครับ
ตัวนี้ไปนั่งสมาธิเอาเนาะ
ครับ
ครับผม ศูนย์สี่สาม ตัวนี้ไปนั่งกลางป่าช้า
ครับ
กลับมาเรือน เพิ่นตามมาอีก
ครับ
อืม ครับผม
เพิ่นก็นำมาบอกผมนะครับ
ปู่เพิ่นว่าตัวเดียวกันอยู่บ่ล่ะครับนี่ปู่
ตัวเดียวกันครับ
ปู่เพิ่นว่าจั่งใดครับ
ปู่ก็ว่าได้ตัวใดมาเพิ่นว่า
ครับ
โอ้ยผมก็ได้มาสี่สามสามแล้ว
อืม สี่สามสามนี่
ปู่ก็ว่า เอ้าก็ได้ตัวเดียวกันตัวนี่
อืม
สี่สามสาม
สี่สามสามนี่ไปเอามื้อใดอีกครับ
อัน
เพิ่นมาเข้าฝัน
มาเข้าฝันครับ
อืม มาเข้าฝันเนาะ
ครับ
ครับผม
เพิ่นมาบอกความเข้าฝันนะครับ
โอ้ ครับ ๆ
ก็เลยว่า เอ้าสี่สามสามเด้อกับอันสี่เจ็ด
อืม ครับ เพิ่มเติมตัวเลขครับ เอฟ ซี
ครับ
เนาะ
ครับผม
ครับผม ศูนย์สี่สาม
อั่น
นี่เป็นคลิปแรก เอาทองมีสามดาวถาม
ค่ะ ปู่เพิ่นมาหานั่นก็มาคัน หาในความฝันคือกันบ่คะ
ครับผม
ที่มาบอกเลขตรงกัน
ครับ
อืม
อืม
ครับ เอาลองเบิ่งครับ เอฟ ซี เนาะ เป็นผู้ที่มีเซนส์
ครับ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าจั่งใดอีก คันว่านอนจับไข้เลยบ่พ่อแดง
ครับผม
เซาแล้วบ่ ไคแหน่แล้วบ่ล่ะครับ
ไคแน่ล่ะครับ
อืม ไคแหน่แล้วเนาะ
ครับ
อ้าว เพิ่นมาเฮ็ดแนวใดให้คือจั่งสิเป็นไข้
อันแบบว่าอันมาเฮ็ดให้ ผมสั่นนะครับ
อืมมาให้สั่นเลย
ครับ
ครับผมอ้าว
ก็เลยเป็นไข้ไปเลย
อืมเป็นไข้อ้าวบ่เป็นหยังครับก็ไคแน่แล้วล่ะ
ครับ
เอฟ ซี เนาะอ้าวเดี๋ยวจั่งสิเอาเครื่องเซ่นไหว้ไปถวายเพิ่นเนาะพ่อแดงเนาะยามมีโชคพุ่นล่ะ
ครับ ครับผม
ครับเพิ่นสิเอาอิหยังเกาะครับ
อันหัวหมู
หัวหมู
ครับ
อืมจักหัวครับสิเอาไปถวายเก้าหัว
เก้า ครับ
ครับผมหัวหมูเก้าหัวเนาะ
ครับผม
อ้าว เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อแดงครับเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจอก็ต้องตัดเลนเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
ครับผมมีหยังอีกครับพ่อแดง
บ่มีครับเบิดอะ
มีซ้ำนี่
ครับ
ครับผมมั่นใจเนาะ
ครับผม
ตัวไหนครับ
สี่สามสาม
สี่สามสาม
กับอันสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ครับ
แล้วก็ตัวไหนอีกไปนั่งเอา
อัน ศูนย์สี่สาม ครับ
มั่นใจตัวไหนที่สุด
ตัวเทิงนะครับ
ตัวไหนล่ะครับตัวถึง
สี่สามสาม
สี่สามสาม
ครับ
อืม
มันมาดึงขาบอกเลยเนาะจับไข้สั่นเลย
สี่ จับไข่สั้นเลย
ครับ
ค่ะ เพิ่นอาจสิ
สี่สามสาม
ครับ
ให้เลขตัวนี้
ครับผม เอาพิจารณาเอาครับ
ค่ะ
มันก็บ่มีไผสิฮู้ว่าเลขมันจะออกตัวใดเนาะครับ เอฟ ซี หมุนกะอยู่กองสลากคุณครับบ่าวแอมเราทงพร้อมทีมงานเฮาก็หามาให้เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเผื่อมีโชคใหญ่เนาะครับเนาะก็แล้วแต่ดวงล่ะครับเพราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้ที่มีเส้นอีกผู้หนึ่งก็บอกเลขแม่นครับ เพิ่มเติมหยังอีกครับ
บ่มีครับ
ขอบคุณครับพ่อแดงครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะพ่อแดงขอบคุณ
สวัสดีครับผม
ทุ่มบ่ครับพ่อแดงทุ่มอยู่บ่ล่ะทุ่มบ่
ค่ะ
ทุ่ม
ทุ่มเลยแม่นบ่ครับ
ครับ
โอเคครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
ตัวเลขครับแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ตัดเลนครับอู้แต่สี่สี่สามนี่ก็ตรงกันนะครับสี่สามนี่ตัดเลนเด้อครับเด้อสี่สามสามสี่หรือว่าสามสามครับ เอฟ ซี มาอีกสองตัวก็คือสี่เจ็ดกลับกันไว้นำเจ็ดสี่นะครับแล้วก็ไปนั่งสมาธิเอาครับ เอฟ ซี ศูนย์สี่สามนี่นี่ศูนย์สี่สามนี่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 มันมาตรงกันกับสี่สามนี่นี่นี่ครับตัวนี้เนาะ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่ครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับพ่อแดงครับฝันแม่นครับ เอฟ ซี ทุ่มวสันครับ เอฟ ซี เอ้าทุ่มก็ทุ่มเนาะมื้อนี้ครับบ่าวแอมโลทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ